สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมแพะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีชวด เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทยในวันนี้ ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เราจะมาดู สิบ ดาวในวันนี้ ดาวอาทิตย์ อยู่ราศีกัน ณวางลูกที่เก้า ดาวพุธเป็นเจ้านวาง ตกตำแหน่งวรโคตร ได้เทสาตีเลิก ดาวจันทร์อยู่ในราศีกัน นวางลูกที่แปด ดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง ตกเทสาตีเลิกและเป็นราชาโชคในมาตรฐานดาว ดาวอังคารอยู่ในราศีมีน อยู่ในนวางลูกที่เก้า ดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งปูเอก และวรโคตร ตกสมโนฤกษ์และเป็นจุลจักรในมาตรฐานดาว ดาวพุธอยู่ราศีกัน นวางลูกที่แปด ดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง อยู่ในเทสาตีเลิก อยู่ในตำแหน่งเกษตรและเป็นมหาอุด ดาวพฤหัสบดี อยู่ในราศีธนู อยู่ในนวางลูกที่แปด ดาวอังคารเป็นเจ้านวาง ตกตำแหน่งปูเอก และได้มหัทโนฤกษ์ในตำแหน่งมาตรฐานดาวคือเกษตร ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์ นวางลูกที่เจ็ด ดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งนวางบริสุทธิ์ ตกมหัทโนฤกษ์ ดาวเสาร์อยู่ในราศีธนู นวางลูกที่แปด ดาวอังคารเป็นเจ้านวาง ตกในตำแหน่งปู่เอก และมหัทโนฤกษ์ ดาวราหู อยู่ในราศีพฤษภ ณวางลูกที่เก้าดาวพุธเป็นเจ้านวาง ตกเทสาตีเลิกและอยู่ในตำแหน่งมิตรในมาตรฐานดาว ดาวเกตอยู่ในราศีมังกร ณวางลูกที่เจ็ด ดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง ตกตำแหน่งภูมิปโลเลิก ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษ นวางลูกที่เจ็ด ดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง ตกตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์ เป็นทั้งสิบดวงในครั้งนี้ แล้วเราก็จะมาคัดให้เหลือ หกดวง ในตำแหน่ง สำคัญสำคัญ เพื่อที่จะให้ท่าน นำไปจับ คู่หรือไปผสม กับตัวเลขของท่าน ตัวที่เด่นที่สุด ตัวแรก ดาวเสาร์ หมายเลขเจ็ด ดาวแปดหรือดาวราหู ต่อลงมาก็คือ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวพฤหัส เป็นหกตัวเลขที่เราจะใช้ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ซึ่งผมจะจับให้ดูประมาณ สี่คู่ คู่แรก เจ็ดสาม และเจ็ดสี่ และอีกสองคู่ ก็จะมีแปดสามและแปดสี่ เป็นสี่คู่ที่จะใช้ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วผมจะมาจับ ชุด สามตัวเพื่อให้ท่านไปเสี่ยงโชคในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล จะจับให้ท่านดูประมาณสองชุด ชุดแรก หก เจ็ด แล้วก็สี่ ชุดที่สอง ก็จะเป็น เก้า เก้าเจ็ด ห้า ก็จะมีสองชุดนะครับชุดแรก หกเจ็ดสี่ ชุดที่สองคือเก้าเจ็ดห้า ซึ่งเป็นสองชุดที่จะให้ท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลใช้ได้ทั้งสามตัวหน้าและสามตัวท้าย ซึ่งก็เป็นสองคู่ที่จะใช้ในวันที่สองชุดที่จะใช้ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่ สิบหก ตุลาคม สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชา โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อให้ท่านนำไปหา เด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้ฤกษ์ชั้นสูง ท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ